นะ
ตัวนู้นอดเลยลูก
เฮ้ย
เห็นไหมไม่ได้กินระวังด้วยอย่า
ระวัง เอากินเลย
อย่าระวังระวังตัวดำระวังตัวดำตัวดำดื้อนะเนี่ย
ยังเพื่อนยังเพื่อนนี่เขากิน ตัวดำดื้อเขาเรียกเพื่อน ตัวนั้นก็ไม่ได้เอาเลย ตัวนั้นไม่ได้เอา
อืม
ตัวนู้นมันอยู่นู่นโดนไล่ไปนู่นแล้ว ตัวนั้นกลัวแล้ว สองตัวนั้นสงสัยจะอิ่มแล้วลูก
อ่ะให้ลูกให้ลูก
นี่ตัวนี้ปีนแล้ว อยากกินนะอยากกินน่ะ <laughs> อยากกินน่ะ
ไม่
อ้าวหันมองลุงหนุ่มบ้างสิ
เนี่ย
ลุงหนุ่มถ่ายรูปไม่มองเลยล่ะ
หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
อืม
จะ
อ่ะ
เอาไปหน่อย
<laughs> นี่ตัวอะไรล่ะ
ซื้อถั่วจ้า ซื้อถั่วจ้า อ่าให้ให้พี่เขาก่อนแล้วลูกอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าไป
หยิบเลยค่ะ
หยิบเลยจ้าไป
นี่
อืม
นี่ไง
อืม ไป
ขอประชาสัมพันธ์ถึงท่านผู้ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับในรอบเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ไปทางโน้นทางโน้นมุกทางโน้นก็มี
เราจะมีกิจกรรมที่พาเหรดด้วยนะครับเราเราเป็นรอบสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วนะครับ วันเสาร์นะครับ
อืม
ก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะชมนะครับ
อืม
ความน่ารักของเจ้านกเอี้ยงของเรานะครับ
กระโจนใหญ่เลย
ก็สามารถที่จะรอชมได้นะครับ ในบริเวณนี้นะครับ ก็เหลือเวลาประมาณแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ถ้าใครที่สนใจก็ สามารถที่จะรอชมได้เลยนะครับ
นี่อะไร
ร่มกันเธอไม่อยู่เลย ร่มกันเธอไม่อยู่เลย แม่ครับ เขาจะปีนนะตัวดำไล่ไปแล้วไปทางนู้นบ้างลูกไป ทางนู้นบ้างดีกว่า
อืม
กระต่ายก็จะเข้ามา
อืม
ตัวนี้เนี่ยตัวนี้อยากกินอยากกินมุกมือสั้น ลูกเห็นฟันป่ะเห็นฟันป่ะ เห็นฟันแทะเปล่า คนเยอะวันนี้
อืม อืม ค่อยๆให้ทีละอันลูกให้ทีละเส้น
เฮ้ย อืม
อืม
ดึงไว้ด้วยโอ๊ต
ให้มันกินช้าๆ ให้มันกินช้าๆดึงไว้
ไม่ลงมากินเลย
อืม
ดึงไว้ด้วยให้มันกินช้าๆ
นั่นเดือนอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
แจงมันไม่กิน
เลี้ยงอะไรอ่ะ
ไปข้างในไปไปข้างในเนาะ
เลี้ยงอะไรอ่ะ
ข้างในแล้วมา
เดี๋ยวมันกัดเอา เข้าไปใกล้จังเลย
แล้วดูเล่นนี่เลี้ยงอะไรอ่ะ
นกนก
นกอะไร
นกแพนกวินอยู่ข้างใน
ไหนไหน
อืม
ใช่ นู้นเหรอ ทำไมเขาไม่จับมาเลี้ยงนี้อ่ะ วันไหนอ่ะ
มีตัวนี้ก็มีโอ๊ต
ตัวนี้ต้องเอาดื้อ
อืม
เฮ้ย
ใส่ตังค์ไว้ก่อนนะ ให้ ตัวโน้นอ่อนสิข้างบนน่ะ
อืม
อยากเอาเองอ่ะ
อยาก
อ่าพอก่อนพอก่อนหนูพอก่อน
ให้ตัวอื่นบ้างลูก